สวัสดีครับ ผมครูพิเชษฐ์ ใจปวน ตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยา อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ลำปาง ลำพูน สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในรายวิชา หน้าที่พลเมือง ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการประกาศให้เรียนออนไลน์แบบ 100% จึงเป็นโจทย์สำคัญที่ครูจะต้องมาออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบออนไลน์ จะมีเทคนิควิธีการยังไงนั้น เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั่วโลก รวมไปถึงประเทศไทย ที่แพร่กระจายเป็นวงกว้าง กระทบถึงการดำเนินชีวิตของทุกคนในปัจจุบัน ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม อาชีพ รวมไปถึงการศึกษาทุกช่วงวัย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการศึกษาให้เข้ากับสถานการณ์ จากการเรียนอยู่ที่โรงเรียนแบบออนไซต์ ต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบออนไลน์แบบ 100% การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ก็ไม่ได้ยากอย่างที่ใครๆหลายคนคิดนะครับ หากเราปรับเปลี่ยนวิธีการให้เข้ากับบริบทของนักเรียนและเข้าถึงนักเรียนให้มากที่สุด โดยครูได้ออกแบบการสอนโดยใช้รูปแบบ Outcome Based Learning KPC Model คือการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยมุ่งการวัดผลจากผลลัพธ์ที่นักเรียนได้ถ่ายทอดออกมา ทั้งในด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และการสร้างสรรค์องค์ความรู้ โดยครูเริ่มออกแบบห้องเรียนออนไลน์ผ่าน Google Classroom เพื่อเป็นห้องเรียนที่รวบรวมกิจกรรม การเรียนรู้จากใบงาน ใบความรู้ รวมไปถึงให้นักเรียนได้ส่งงาน หลังจบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นอกเหนือจากนี้ ครูยังใช้แอปพลิเคชันอื่นๆ เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เช่น ใช้แอปพลิเคชัน OBS เพื่อสตรีมการสอน และใช้แอปพลิเคชัน Zoom เป็นห้องเรียนออนไลน์ในการสื่อสารกับผู้เรียนทุกๆคาบเรียน เพื่อให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับครู โดยครูได้ใช้เทคนิคการสอนในการกระตุ้นให้ผู้เรียนอยากที่จะเรียนรู้ เช่น เพิ่มเอฟเฟกต์เสียง คำคม เปิดเพลงแทรกเป็นระยะ เพื่อสร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้น่าสนใจ และนักเรียนได้ผ่อนคลาย สวัสดี3/1ทุกคนครับ เข้ามาแล้วเปิดกล้องหัวหน้าห้องบอกฉันได้เลยครับ หัวหน้าห้องลูก
ค่ะ บอกเลย
ใครเลี้ยงลูกอยู่หรือเปล่ามีไหมครับ
นะคะ มีน้องอยู่ตรงนี้
อ๋อมีน้องมีน้อง ลืมไปไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก บอกฉันได้เลยลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณได้ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสิสวัสดีสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ นอกเหนือจากนี้ครูยังได้สอดแทรกสื่อการสอนที่เป็นคลิปวิดีโอความรู้เพื่อประกอบการสอนให้นักเรียนได้เห็นภาพจริง มีการแข่งขันตอบคำถามเพื่อเป็นการทบทวนองค์ความรู้ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่2ครับ ใครตอบถูกต้องยกมือขึ้นสูงสูงเร็วใครตอบถูกต้องยกมือขึ้นสูงสูง เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับหลายคนตอบ2เก่งมากสมกับเป็น3/7นะครับ เอามือลงเอามือลงเอามือลงลูกเอามือลงครับ ใช้แอปพลิเคชัน Word ออนไลน์เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกันสะท้อนคิด ใช้เว็บออนไลน์ We Love Name ในการสุ่มรายชื่อกลุ่มนักเรียนในการนำเสนองาน และใช้เว็บออนไลน์ Mentimeter ในการให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น หลังจากจบกิจกรรมการเรียนรู้ ครูได้มีการวัดและประเมินผลผ่านแอปพลิเคชัน Google Form ซึ่งจะแสดงผลคะแนนให้นักเรียนแบบเรียลไทม์ และเช็คชื่อนักเรียนทุกครั้งผ่านระบบจัดเก็บข้อมูลของโรงเรียน สำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าเรียนหรือออฟไลน์ ครูก็จะทำการบันทึกการสอนอัปโหลดผ่าน YouTube เพื่อให้นักเรียนเข้ามาเรียนย้อนหลังได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ค่ะก็จะมาพูดถึงความประทับใจในการเรียนวิชาของครูพิเชษฐ์นะคะ ก็คือครูก็จะมีแบบเป็น sound เสียงตลอดเวลาเรียนคืออันนี้หนูชอบมากเพราะว่าแบบจะทำให้หนูไม่ง่วงนอน คือเอาจริงคือไม่เคยง่วงนอนในวิชาครูพิเชษฐ์เลยค่ะ แล้วก็ งานครูพิเชษฐ์คือน้อยมาก คือถ้าเทียบกับวิชาอื่นคือมันน้อยมากจริงๆ เพราะว่าเราเจอกันประมาณ10กว่าคาบแล้ว แต่ว่างานมีประมาณไม่ถึง3งานนะคะ ใช่ แล้วก็หนูก็ชอบแบบกิจกรรมแบบกลุ่ม ซึ่งวิชาอื่นเนี่ยไม่มีกัน เพราะว่าอาจจะไม่สะดวกด้วยเพราะว่าเรียนใน Meet อะไรเงี้ยค่ะ แต่ครูพิเชษฐ์มีโปรแกรม Zoom ใช่ไหมคะที่ให้เราแบบแบ่งกลุ่มแล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ไป เข้ามารวมเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ present ค่ะ อันนี้หนูชอบมากเลยค่ะ
คือครูเขาเป็นคนที่สอนเข้าใจง่าย เป็นกันเอง มีความสนุก ไม่ง่วง มีกิจกรรมให้ทำตอนเรียนนะครับ เช่น การตอบคำถาม ทำงานกลุ่ม ซึ่งตอนเรียนก็จะมีเพลงแบบบิวอารมณ์ให้นักเรียนฟังด้วยนะครับ ครูเขาเป็นคนที่มีระเบียบมากในการนำเสนองานต่างๆนะครับ ก็จะชอบเล่นกับนักเรียน ซึ่งผมก็เชื่อว่าครูจะ พัฒนาต่อไป และสอนดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครูสอนสนุกค่ะ เข้าใจง่าย มีการอธิบายที่ละเอียดเวลาสอนหรือมอบหมายงาน ครูเข้าใจและรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนค่ะ อย่างเช่น เวลาครูจะกำหนดเวลาส่งงานที่ครูได้มอบหมายไว้ ครูก็จะถามความเห็นของนักเรียนก่อนค่ะว่า พร้อมส่งวันไหน แล้วก็มีการปรับการสอนให้เข้ากับพวกเราได้ค่ะ
เรียนกับครูแล้วไม่เครียดเลยค่ะ สบายๆ มีกิจกรรมให้ทำตลอด ทำให้หนูไม่เบื่อเลย ในทุกรูปแบบการสอนของครู ก็จะมีแนวคิดและวิธีการสอนที่ไม่เหมือนกัน ทำให้พวกหนูได้ช่วยกันทำงานกลุ่ม ได้ช่วยกันคิดวิเคราะห์ ซึ่งมันดีมากๆ และหนูก็ชอบมากๆด้วย ไม่เบื่อเลย ขอบคุณนะคะ
ทั้งหมดนี้เป็นเทคนิควิธีการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเป็นไปตามบริบทแต่ละโรงเรียน ด้วยความเป็นครูอยากให้นักเรียนได้เรียนรู้ให้ได้มากที่สุด โดยเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน